ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี chanin amulet Channel กันทุกคนนะครับ กลับมาเจอกับผมและทีมงานอีกครั้งนะครับ กับการรีวิววัตถุมงคล พระเครื่องเมืองไทยยอดนิยม รวมไปถึงการเล่าประวัติความเป็นมาอย่างเป็นทางการ ก็ค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบันรวมไปถึงความงดงามของพุทธศิลป์ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับเราก็จะเดินทางลงใต้กันนะครับ ไปที่จังหวัดปัตตานีอำเภอโคกโพธิ์ไปยังวัดราษฎร์บูรณะนั่นเองนะครับ หลายๆคนคงจะ รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า ชื่อที่เรารู้จักกันและก็คุ้นเคยกันดีคือ wat chang hai นั่นเองนะครับ ที่ซึ่ง เป็นต้นกำเนิดวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหรือ luang por tuad wat chang hai นั่นเองนะครับ และก็เช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปชมสาระดีๆในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดไลค์รวมไปถึงแชร์คลิปไปให้ เพื่อนๆ แล้วก็คนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการรีวิวพระเครื่อง ยอดนิยมนะครับ ให้อัลกอริทึม YouTube ได้ทราบว่าท่านชอบคลิปแนวนี้นั่นเองนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้ ผมได้นำ เหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่แท้และทัน พระอาจารย์ทิมวิสัยโสพลปลุกเสกนะครับ ก็เป็น เหรียญที่อยู่ในช่วงปีท้ายๆนะครับ ก่อนที่ท่านจะมรณภาพนั่นเองนะครับ สำหรับประวัติความเป็นมาอย่างเป็นทางการในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็คือ เหรียญพุฒซ้อนนะครับ หรือเหรียญขี่คอ luang por tuad wat chang hai ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิล บล็อก top สุดนะฮะ บล็อกหูขีดวงเดือนแล้วก็หลังเลขห้านั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญพุฒซ้อนเหรียญขี่คอ เอ่อลำดับที่สองนะครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกนะครับ ก็จะจัดสร้างในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า นั่นเองนะครับ ก็ถัดมา สอง ปีนะครับ ก็มีการ จัดสร้างขึ้นมาอีกนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ โดยใช้แม่พิมพ์บล็อกพิมพ์ของรุ่น ปี สองห้าศูนย์เก้า นั่นเองนะครับ ก็เหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อก top สุดของรุ่นปี สองพันห้าร้อย สิบเอ็ด เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ประวัติความเป็นมานะครับ ก็ คงไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับ การจัดสร้าง เหรียญรุ่นนี้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ของพระอาจารย์ทิมวิสัยโสพล wat chang hai นะครับ ก็เป็นการ จัดสร้างขึ้นเพื่อหารายได้ในการ สร้างคุณานุประโยชน์นะครับ ให้กับ wat chang hai หรือว่ารัฐ ทำนุบำรุงนะครับ ศาสนสถานใน wat chang hai นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ มีการแบ่งแบ่งออกเป็น หลายบล็อกหลายพิมพ์นะครับ ใน ที่ผมเคยทำรีวิวคลิปไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ เป็นเหรียญที่เลี่ยมทองมานะครับ อาจจะมองเห็นรายละเอียดต่างๆได้ไม่ชัดนะครับ ก็เป็นเหรียญ บล็อกธรรมดานะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ก็จะแบ่งออกเป็น สาม บล็อกใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ไล่จาก top สุดลงไปล่างสุดก็คือ top สุดเป็นบล็อกหูขีดวงเดือนหลังเลขห้าแบบเหรียญนี้นะครับ แล้วก็รอง top ก็จะเป็น หน้าศูนย์เก้าหลังเลขห้านะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ก็คือด้านหลังไม่มีเลขห้าตรงใต้ฐานเจดีย์นะครับ ด้านหน้าก็ไม่ได้มีหูขีดหรือวงเดือนนั่นเองนะครับ ก็แบ่งเป็น สาม บล็อกใหญ่ๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็มีบัตรรับรองพระแท้จากสถาบัน รับรองพระแท้ที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ก็เลยนำมารีวิวให้เพื่อนได้รับชมกันแบบชัดๆนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยยังสภาพ สวยแล้วก็คมพอสมควรนะครับ แต่ติดอย่างเดียวคือมีคน บูชาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เตรียม นำส่ง นะครับ ก็ต้องขออภัยคนที่มาดูคลิปมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้ามีมาอีกก็ ให้ไวๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเหรียญหลวงพ่อทวดเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นอมตะนะครับ อมตะนิรันดร์กาลเลยนะครับ ในเรื่องความนิยมแล้วก็ การความต้องการในการเช่าหาบูชามาบูชาติดตัวนั่นเองนะครับ เอาละครับ เราไปชม ความงดงามของพุทธศิลป์ในภาพรวมกันหน่อยนะครับ มาให้ดูกันแบบชัดๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไป ลงกล้องนะครับ เหรียญก็จะเป็นเหรียญ นะครับ ทรงเสมานะครับ นะทรงเสมาเป็นเหรียญยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ พิมพ์นี้ ก็ด้านหน้าจะเป็นพิมพ์พุทธซ้อนนะครับ อันโด่งดังมากเลย เพราะว่ายุคหลังๆก็มี หลายวัดหลายเกจินะครับ นำพิมพ์พุทธซ้อนนี้ไปจัดสร้างนะครับ พิมพ์พุทธซ้อนก็คือนะครับ เป็นลักษณะที่หลวงพ่อทวดนะครับ ท่านอยู่ด้านหลัง นะครับ ลักษณะคล้ายๆขี่คอพระอาจารย์ทิมนะครับ นี่พระอาจารย์ทิมนะครับ อาจารย์ทิมจะอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ หลวงปู่ทวดจะอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของ อักขระยันต์นะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวอักษรภาษาไทยด้านบนเขียนว่าหลวงพ่อทวด wat chang hai นะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าบล็อกนี้เป็นบล็อก top นะฮะ บล็อก top ก็จะมีหูขีดนะครับ หูขีดก็คือตรงนี้นะ เดี๋ยวเราลงกล้องไปดูนะครับ นี่ครับ มีทั้งซ้ายและขวานะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นขีดใหญ่ๆชัดเจนเลย ด้านขวาก็จะมีบางๆ ไม่บางหรอกนะครับ ก็ชัดอยู่นะฮะ นี่นะฮะ นะผมพยายามหามุมให้มันแบบ อันนี้นิดนึงนะครับ กล้องมันจะบางทีมันเดี๋ยวโฟกัสแล้วก็ไม่โฟกัสนะครับ แล้วก็ ที่บอกว่า วงเดือนนะครับ ก็คือวงเดือนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ วงเดือนนี่นะฮะ บริเวณเข่าขวานะครับ เข่าซ้ายหลวงปู่ทวดนะฮะ ขวามือเราตรงนี้นะครับ จะเป็นขีดเส้นวงเดือน ชัดๆ คมๆ หลายๆเส้นนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเราพลิกไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสถูปนะครับ สถูป wat chang hai นะครับ ใครที่เคยไป wat chang hai ก็พอจะน่าจะพอทราบนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีตรงนี้นะครับ เลขห้าไทยตัวเล็กๆตรงนี้นะฮะ ซึ่งปกติถ้าเป็นเหรียญปี สองห้าศูนย์เก้า เนี่ยก็จะมีเลขไทยครบสี่ตัวนะครับ สองห้าศูนย์เก้า บริเวณใต้สถูปนะครับ แล้วก็จะมีหุ่นตุ๊กตาตรงนี้บริเวณประตูสถูปนั่นเองนะครับ นั่นคือปี สองห้าศูนย์เก้า ซึ่งเป็นเหรียญพุฒซ้อนรุ่นแรกนะครับ ก็มีอักขระยันต์นะครับ ซ้ายขวาสถูป รวมไปถึงตัวหนังสือภาษาไทยนะครับ ว่าสถูปหลวงพ่อทวดนั่นเองนะครับ ที่เหลือก็เป็นลายกนกนะครับ เหรียญก็ถือว่าสภาพยังสวยอยู่นะฮะ ผิวอาจจะมีการเปิดอะไรบ้างนะครับ แต่ว่า เอ่อ ลวดลายอื่นๆนะครับ ยังคมชัดนะครับ นะ ยังถือว่าคมชัดนะครับ ยังตัวหนังสืออักขระยันต์ต่างๆเนี่ยยังนูนชัดคมขึ้นมานะครับ นะครับ นี่ก็เรียกว่าเป็นอีกเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่รับความนิยมสูงมากๆเลยนะครับ สำหรับค่านิยมการเช่าหานะครับ ก่อนที่เราจะไปลงกล้องดูความสวยงามของเหรียญนะครับ ค่านิยมการเช่าหานะครับ ถ้าเป็นสภาพสวยๆนะครับ ย้ำนะครับว่าสภาพสวยๆ ถ้าเป็นบล็อก top อย่างหูขีดวงเดือนหลังเลขห้าเนี่ย ค่านิยมการเช่าหาจะอยู่ที่หลักหมื่นต้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บวกลบเลยนะฮะ เอาง่ายๆคือ สามสี่ หมื่นเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญสวยๆแชมป์ๆเนี่ยนะครับ บล็อก top ถ้ารอง top อย่างหลังเลขห้าหน้าศูนย์เก้าเนี่ยก็จะประมาณหมื่นต้นนะครับ สองหมื่น บวกลบ แล้วก็ท้ายที่สุดสวยๆ บล็อกธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ขึ้นอยู่กับความสวยงาม แล้วก็ไอ้ขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายนะครับ สุดท้ายแล้ว อ่านั่นก็เป็นค่านิยมการเช่าหานะครับ ต่อไปเราไปลงกล้องกันนิดนึงนะครับ มันจะชัดไปเลยนะฮะ เนี่ยซูมออกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้แสงมันปรับตัวกับตัวเหรียญนะ เพราะเหรียญชุบนิกเกิลนะครับ ก็จะมีความแบบสะท้อนแสงหน่อยนะครับ อ่ะ เราไปดูกันเลยนะ ลงกล้อง โอ้โห นะครับ นี่นะฮะ ที่ผมบอกว่ายังคมๆอยู่นะ นะครับ ยังคมๆอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมเอียงให้แสงเข้านิดนึงนะ นี่นะครับ ยังคมๆอยู่นะฮะ ผิวอาจจะมีคราบมีอะไรหน่อย แต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าคนที่เป็นสายตรงหรือว่าผู้ที่ชอบบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อทวดนะครับ สภาพนี้ผมเชื่อว่าสู้แน่นอนนะครับ ถือว่าสวยอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บริเวณหูขีดที่ผมบอกนะครับ ซ้ายมือเราเนี่ยจะเป็นเส้น ผมให้ดูตรงๆนี่นะครับ นะโอ้ยกล้องก็นะครับ อ่านี่นะครับเป็นเส้นชัดๆคมๆใหญ่ๆเลยด้าน ซ้ายมือเรานะครับแล้วก็ด้านขวานะครับด้านขวาก็จะเห็นเป็น ไม่ถือว่าลางนะครับแต่ก็เห็นชัดอยู่นะครับนี่นะฮะ หูขีดนะครับ นะด้านซ้ายจะเส้นใหญ่ๆเลยนะครับติดกับอักขระยันต์เลยนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับ ตัดลงมานี่นะครับวงเดือนนะครับ วงเดือนนี้ก็ คมชัดดีเหลือเกินนะครับเดี๋ยวนะ หามุมที่มันแบบ นี่นะครับโอ้โหวงเดือน คมๆนะครับ ลึกๆนะหลายๆเส้นชัดๆเลยนะครับ นี่นะให้ดูนะฮะ คมๆชัดๆเลยนะครับ ต่อไปพลิกไปดูด้านหลังนะครับ ผมจะให้ดูคุณลักษณะเด่นของบล็อกนะครับบล็อก TOP สุดก็คือหูขีดวงเดือนผ่านไปแล้วนะครับต่อไปไปดูหลังเลขห้านะครับที่บอกหลังเลขห้านี่นะฮะ บริเวณนี้จะมีเลขห้าไทยนะครับนี่นะครับ ใต้สถูปเนี่ย นะมันอาจจะสึกไปนิดนึงนะครับด้านล่าง นะแต่ยังเห็นอยู่นะครับเป็นเลขห้านี่คือที่มาของบล็อก TOP นะครับหูขีดวงเดือนหลังเลขห้านะครับ รายละเอียดอย่างอื่นก็ นี่นะครับอักขระยันต์ยังเป็นแท่งนูนขึ้นมาคมๆนะครับ สถูปเจดีย์ก็ยังสวยอยู่นะครับแต่ผิวก็อาจจะเปิดไปตามสภาพนะครับแต่ผมเชื่อว่า ราคาก็ไม่หย่อนไปกว่าสภาพสวยเท่าไหร่มากนะครับเพราะว่าเหรียญไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับผิวก็มีการเปิด ตามสภาพนะครับเหรียญอายุกว่า ห้าสิบปีนะฮะห้าสิบสี่ปีนะครับถ้าเอาให้ถ้วนๆนะครับนี่นะฮะ ให้ดูแบบ ความ สวยงามนะครับแล้วก็รายละเอียดผิวเหรียญนะครับใครที่ ศึกษาแล้วก็จะสะสมหรือว่าจะบูชานะครับก็ดูได้นะครับเหรียญนี้มีบัตรรับรองนะครับได้รับ การรับรองจากสถาบันที่น่าเชื่อถือได้นะครับ อ่านี่เราก็ลงกล้องกันไปก็ น่าจะพอ เห็นแล้วนะครับผิวมันอาจจะ เปิดๆหน่อยนะครับ นิกเกิลที่ชุบอาจจะเปิดๆไปหน่อยแต่ว่าความคมความชัดเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า นะครับยังทำให้ แฟนพันธุ์แท้หรือว่าผู้ที่ชอบบูชาเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ยังอยากได้อยู่แน่นอนนะครับนี่นะฮะ พลิกไปด้านหน้านี่ก็ นี่นะครับหลวงพ่อทวดแล้วก็พระอาจารย์ทิมจมูกก็ไม่ได้ โดนมาเยอะเท่าไหร่นะครับก็ยัง ดูดีอยู่นะครับยังเป็นสันให้เห็นอยู่นะนี่อืม นะครับ ลวดลายลายกระหนกอื่นๆนี่ก็ยังคมนะฮะ วงเดือนชัดๆนะครับ นะ วงเดือนชัดๆเลยนะครับ แล้วก็หูขีดชัดๆนะครับ อ่า โอเค นี่ก็เป็นนะครับ การรีวิวอีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ซึ่ง อี พี ก่อนหน้าที่ผมเคยรีวิวไว้ก็จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับ แล้วก็เลี่ยมทองมาแล้วด้วย เพื่อนๆที่อยากจะศึกษาให้มันละเอียดนะครับ มันก็อาจจะไม่โอเคหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีกระจกสะท้อนแสงนะครับ อาจจะเห็นผิวพระไม่ชัดนะครับ แต่เหรียญนี้ก็คือให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ไม่ได้เลี่ยมทองนะครับ ให้ดูเปลือยๆเลยนะครับ สภาพเปลือยๆก็แจ้งอีกทีนะครับ ว่ามีเจ้าของเรียบร้อยนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอนำส่งเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการรีวิวเหรียญพุฒซ้อนหรือเหรียญขี่คอหลวงพ่อทวด wat chang hai ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บล็อก top สุดนะฮะ หูขีดวงเดือนหลังเลข ห้า เนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะมีสาระดีๆ แล้วก็มีประโยชน์ต่อท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมที่จะสนับสนุนช่องของเราด้วยการทิ้ง Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ช่องของเราสักหนึ่งซับด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆ รีวิวพระเครื่องยอดนิยมของเมืองไทยออกมาเรื่อยๆนะฮะ อี พี นี้ก็เดินทางมาไกลมากถึง อี พี ที่ เก้าสิบสอง แล้วนะครับ อีกไม่กี่ อี พี ก็ครบ หนึ่งร้อย อี พี ของช่องเราแล้วนะครับ ซึ่งช่องเราก็เพิ่งทำมาได้ไม่กี่เดือนนะครับ ประมาณครึ่งปีนะครับ เอาละครับ ก็ท่านใดที่สนใจบูชาวัตถุมงคลรายการไหนในช่องของเรานะครับ ที่ลง เอ่อ ทำคลิปรีวิวใน YouTube นะครับ ก็แอดไลน์มาตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ขออนุญาตงดรับสายทุกกรณีนะครับ เพื่อที่จะ อ่า ตอบแล้วก็ส่งภาพให้ชมทางไลน์ รวมไปถึงการพูดคุยเรื่องราคานั่นเองนะครับ ก็ไม่สะดวกรับสายจริงๆนะครับ เพราะว่าทั้งทำงานแล้วก็ เอ่อ มีการติดต่อเข้ามามากมายเลยนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะรับสายได้ทุกท่านนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะฮะ เอาละครับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ